ปูสีม่วง พ่อ มาดูปูสีม่วง มาดูปูสีม่วง ลงมา ไปเลี้ยง
หืม
ไปเลี้ยง
มันตายแล้ว ปูสีม่วง ปลาเข็ง ครับพี่น้อง เดี๋ยวสิปิ้งปลาเข็ง
ให้ลูกสาวบ่
ให้ลูกสาว <laughs> ให้ลูกสาวบอกว่าซั่น ปิ้ง อีหล่ากินปิ้งปลาเข็งบ่ เดี๋ยว ถ่าถ่านก่อนพี่น้อง
กินพ่อ
ตาหน่อยดังไฟอยู่ เดี๋ยวปิ้งปลาเข็งใส่เกลือ
อันนี้ ทาเกลือ น้อยๆ อันนี้น้อยๆ อันนี้น้อยๆ อันนี้ตัวใหญ่
จ้า จ้า ปลาเข็งตัวใหญ่พี่น้อง พุ่นน่ะ ส่ำฝ่ามือพุ่น มันๆ ครับผม ปลาเข็ง ปลาเข็ง ปลาเข็งพี่น้อง ย่างไฟอ่อนๆ ครับผม เดี๋ยวไปกินกับส้มตำนำกันพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตย่างปลาก่อน กับบรรยากาศฮ้อนๆ เอาๆ บ้านเฮา หน้าสงกรานต์มากินปิ้งปลานำกันเด้อ เนี่ย ปลาเข็งแม่ไข่ตัวมันๆ ครับผม ย่างทาเกลือย่างดีครับผม นี่ ถ่านเด้พี่น้องนี่ ถ่าน เดี๋ยวสิบ่เห็นว่า
แม่จ๋า
บ่แม่นถ่าน ถ้าจับให้มึงได้ จับให้มึงแล้วพี่น้อง มันฮ้อน โอเคครับผม เดี๋ยวขอย่างปลาสุกก่อนเด้อ เดี๋ยวจังสิไปตำบักหุ่งสู่พี่สู่น้องกินเนาะ ทุกคน กับบรรยากาศบ้านข่อยเอง ปลาเผา ปลาเผา ที่แรกปิ้งพี่น้อง บัดนี้เป็นเผา <laughs> นี่แหละครับ ของแซ่บบ้านเฮา ปลาเข็งเผาครับผม เอ้ย แซ่บๆ ครับผม มันๆ ครับผม โอ้นะ โอ้ย กล้องก็ได้ โอเคพี่น้อง เริ่มสิสุกแล้ว เดี๋ยวตาหน่อยสิไปตำบักถั่วครับ พี่น้อง ปิ้งปลาสุกแล้ว
อยากตำ
ตาหน่อยก็ตำบักถั่วครับผม มือสีสัน
แม่ไปเอา
มากินข้าวนำกันครับ
ปอปลา ไม่กินเหรอ ทำไม
เจ็บแม่
สวัสดีครับพี่น้อง มากินข้าวกับตำบักถั่ว โอ้ ฮ้อน
ไปสาธุจังได
ก็สิดังไฟปิ้งพี่น้อง ฮ้อนก็ฮ้อน อากาศมันฮ้อนนะ
เบิ่ง ลอกเบิ่งลอกออกได้ถึงอัน ลอกออกได้ถึงอัน
พ่อพ่อ
ลอกออกได้ถึงเปลือก
แม่เอาอันนี้มันแข็ง
อะไรแข็ง
มะเขือเทศมันแข็ง
อย่างหอม
พ่ออันนี้ตำบักหุ่งก่อน ตำบักหุ่งอีกแล้วจะเป็นลม
แซ่บ จะ <laughs> เป็นลม
ปลาเค็ง
ถ้าลมไม่พอเหรอ
ข่อยหิวข่อยขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง
ขอโทษอะไร ไม่ได้ขอโทษอะไร
ขอโทษ มันสั่น มันหิวข้าวอย่างแรง
สูบขึ้นจากหลุมใหม่ๆเนาะพี่
ไปไม่นานหนูก็ได้ไปถึงน้ำพุ่นหนูได้มีเลือด
น้อง กิน เผาคือ
ไปถึงน้ำพุ่น หนูก็เลือดออกเลือดพัตเตอร์
จ้า มันดีเลย ตีก็ตำทั่วไหม ผักไผ่
ลาบกระเทียม
กระโทกกระแทก
กระโทกกระแทก
น้องกินบ่ลูก
ว่า
แซ่บเด้
ไม่ครับ
นะ ฮ้อน
เฮ็ดหยังคือฮ้อน
นอนเล่น ซื่อนี่แหล้ว
กระโทกกระแทก
กระโทกกระแทก
มาแล้ว
เหงื่อออกกัน ไปหาหมอเด้อ หมอตรวจ
เป็นมาแต่น้อย เป็นมาแต่น้อยเป็นมาแต่เกิด
หมอตรวจ วินิจฉัย
กระโทกกระแทก
เมืองไทยเดี๋ยวเจอเมืองไทย แม่ไข่ทุกตัว ไข่ปลาเข็งเอาไว้ปนโอ้ยเอาไว้ลาบ ปนนี่แซ่บเด่นเนาะ ไข่ไงเอ้า ฮะ
บ่
ยัง
กินคนเดียวโลด
ได้กินไข่ปะ เก่งเก่ง ก็เฮ็ดเป็นวะ ก็เฮ็ดเป็นวะ
บ่ฮู้จักเว้าใส่บ่
นี่เด้อ
ยังเอาเข้าปากอยู่
นี่ดิ มาใจหลุดแล้ว มันบอกใส่เลย อิ่ม เอาให้เลยอิ่ม เฮียคือออกดีแท้
อันนี้มาฮอน
นั่งกินข้าวกับเฮียออกมันนี่
โอ้ย นัก
เออนัก
ปวดแขน
ว้าวปวดแขนแล้วโยกอยู่เอ้ยเฮ็ดเป็นใช่ปะ เฮ็ดสองมือแม่พี่น้องตกเล็กตกเล็กนะเออ อืม อืม นี่เลยนะไม่ได้พ่อเรียนนะแม่ผู้ใดสอน
อะไรข่อยฮอน
กินยัง
กินปลาปะ
ใครเอาใครใส่ปากครับ เลือดตัวยังไงลูก
ไปป้อนเขาเพิ่นกับหมูปิ้งหมูทอด หมูทอด
แม่
มาไปแม่
เว้ยเว้ยเว้ย
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
เอาใส่ด้วย
เอาเพิ่น
ใส่ด้วยใส่ด้วย
สวยอย่าง
ใส่ด้วยนี่แม่จะกิน
ถูกกระแทก
เออ เอามา โอเคพอแล้วพอแล้วตำไหม
ยังบ่พอ
มาเอามาใส่น้ำพี่ โอ้ยฮ้อน ตำบักทั่วเล่นนี่ยน
พอแล้ว
แม่บอกว่า
พุ่งพุ่งพุ่ง
เอามาพี่เอามาพี่
แม่น้องชื่อเอามา
อย่าให้แตกแตกเด้อ
คนไหนเห็นป่ะเวลาเขาย่างเห็นป่ะออกมาเป็นแผง ย่างใจเย็นเห็นเนี่ยเอา มา
ขอโทษกระแทก
เอากินป่ะ
ไม่กินตำบักหุ่งเลยจ้า
อืม
ของแท้
ของแท้ของแซ่บอ่ะ กินกับข้าวเจ้าก็ยังเหี่ยวอ่ะ
แต่กลางมันนี่
ปลาเค็งไง
โอ้ยข่อยฮ้อน ฮ้อนฮ้อนอ่ะกินหยังก็บ่แซ่บหรอกพี่น้อง
กินน้ำแซ่บ
น้ำนี่กินเข้าไป เจ้าจะกินหลายส่ำใดก็บ่อิ่ม
นี่ค่ะทุกคนเสร็จแล้วนะคะ
จ้า อู้น่ากินมาก
นี่ค่ะ
อู้ย้อนด้วย
เดี๋ยวตักมาให้อีกนะคะ
จ้า
อ่ะอันนี้
จานแบบ
ยาว นี่
พอพอพออย่าเอาไปเรียน เอาไว้กินแก้มเฮ็ดผัก
มาทำตำคุงกันเลยจ้าบาย
ตำตำ ผู้สวยกินอย่างรู้
เดี๋ยวไปกันเลยจ้า ขอบคุณค่ะขอเชิญนะคะ ขอ เชิญนะคะ
อย่าซื้อยาซ่าลูกข่อยเด้อพี่น้อง
น้องเชิ
แล้วก็ตามภาษาเราหรอก
ญไม่ลืมเชิญ
ครับ
ไม่กินตะไคร้นะ
ไฟไหม้
อยากกินตะไคร้
กินกับแก้วที่ล่ะ ว่าน่ะ
พ่อนี้ใช่เกาหลีหรือเปล่า
เกาหลีลูก
อะไร
พ่อนี้ก็ใช่เกาหลีหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
อ่อน
มัน
พ่อ ถั่ววิเศษ
จ้าเดี๋ยวขึ้นไปหายักษ์ค่ะ เอาไปปลูก
ลาบเนาะพี่น้อง
ลาบได้ไหม
เอาเนื้อไว้ลาบ
พ่อนี่ก็ถั่ววิเศษ
จ้า
ลาบปลาเค็งนี่แซ่บเด้ แต่หน่อยย่างจังไดบ่ติดอันนี้เลย
พ่อหนูเจอ
บ่ติดเปลือกเลย
แม่หนูเจอถั่ววิเศษ
ติดยังไง ใส่สูตร อบเกลือ
ข่อยบ่ได้เว้าเล่นเด้พี่น้อง
นึกออกเลยมั้ง
มีจังไดเนื้ออยู่
มันคือถั่ววิเศษเหรอ
ไข่สุโต
พ่อ
การย่างว่ามันย่างธรรมดาว่ามันเอาเกลือใส่เกลือใส่มันบ่ติดได้ไหม
อันข่อยสิเว้าหนึ่งฟังข่อยไปซื้อปลาอยู่ร้านหนึ่ง
มันเผ็ด
เขาเจ้าคือสิขายเปิดใหม่ เขาเจ้าเฮ็ดบ่เป็นแหม เนื้อปลาเนี่ยแตกมะยุมะยิแตกคือจั่งเราเผากินธรรมดานี่แหมคือจั่งบ่ใส่หยังนี่แหม
บ่ เขาจะเอาจะเกลือใส่ซื่อๆ การที่ เกลือ สิติดกับเนื้อปลาเนี่ยมันต้องใส่แป้งมันเนี่ย คลุกเข้ากับเกลือไหม แล้วก็โปะโปะมันจะเป็นก้อนเป็นเม็ดมันเลย
เราไม่แบบ ลอกออกเป็นแผงได้ไหม แต่ว่า
เพราะว่าข้างในมันสุก เกล็ดมันเนี่ยมันจะมีหนังมันมา
แต่ว่าอันนั้นน่ะมันติดได้ไหม บอกก็สนอยว่าเขาเจ้าคือจะเพิ่งเริ่มขาย
ฮ้อนบ่ แน่ๆเอาพัดลมผู้เดียวแล้ว โอเคโอเค
กันก็จะเอา ผู้เดียว
พี่น้องข่อยฮ้อนเข้าไปก็เด้อไปบ่ไหว ตายแท้ๆข่อยเบิ่งเหี้ยข่อย
ตามเมียไม่ได้อายเจ๊บ่เจ๊บ่รับรับน้องน้องมาเมียไปเลย
ลองเพลงบ่ ใจบ่ใจบ่ เอาปากคือเบี้ยวมัน ฮะ
แป๊บเดียวฉันช่วยหนูเฮ็ดไป
หนูเฮ็ดได้บ่
มาเมียมาเลยอาย
นี่หยัง
เจ๊บ่เฮ็ดกับเขาน้องน้องมาเมียมาเลย
ไปเมียมาเลย
ตามเมียมาเลยบ่ เฮ็ดกับเขาวบ่ ผู้ใดมาวะ
หัวต่อ
พอต่อบ่โอ้ยจำฮอดเสียงรถได้ กึ่งเขาวะ
เฮ็ดกับเขาวซื่อๆกับที่เขาปามเมียมาซั่นบ่ ลองดู
มาเมียมาเลยอายใจบ่เจ๊บ่เฮ็ดกับเขาน้องน้องมาเมียมาเลย
ลูกข่อยก็ได้ป้าพี่น้องป้า
ตำบักถั่วข่อยเล่นมัน
สวัสดีจ้า